ถึงเวลาแล้วครับที่จะมาเก็บภายในคันนี้กันให้เรียบร้อยนะฮะ ตั้งแต่ได้รถมาซ่อมแต่เครื่องซ่อมแต่ช่วงล่าง และตอนนี้ผมกำลังเริ่มเก็บภายในแล้วนะครับ แล้วไปที่เดียวเลยครับ จบทำให้จบเลย มันเอะใจผมมากขัดใจผมจริงๆ ตั้งแต่นาฬิกาที่ไม่เดิน และเลขไมล์ที่ไม่ขึ้นนะครับ เข็มอะขึ้น แต่ว่าเลขไมล์ไม่รู้ว่าขับไปกี่กิโลแล้วนะครับ ต้องซ่อมครับผม ทีนี้ผมก็เลยเอาเข้าไปเลยครับที่ช่างตู่นะฮะรามอินทรานะครับผม ช่างตู่ก็แนะนำดีครับ จัดการให้ได้หมดเลยทั้งระบบจริงๆภายในผมเนี่ยระบบอิเล็กทรอนิกส์มันต่างจาก 126 มากเลยไอตัว W140 เนี่ยมีอิเล็กทรอนิกส์เยอะนะครับ ปรับเอนเบาะหลัง ปรับหัวหมอน ปรับเฟืองกระจก ทุกอย่างม่านหลังไฟฟ้าไม่ทำงานเลย <laughs> นะครับผมก็ต้องเอามาซ่อมเลยครับยกใหญ่นะฮะก็จอดรถไว้ให้ช่างตู่ประมาณ 2 วันนะครับ เพราะว่างานมันค่อนข้างเยอะนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย หลายๆอย่างเนี่ยเป็นการซ่อมนะครับ อย่างเช่นเฟืองเปลี่ยนระบบ central lock เช็คนะครับกระเปาะลมถุงประตูดูดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็เช็คใหม่หมดเลยนะครับ อันนี้เป็นรูปของลำโพงนะฮะ Bose Beta System ในประตูเปิดแล้ว ก็เปิดลำโพงให้ดูเลยว่าหน้าตามันเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในตอนหน้า ทีนี้เนี่ยนี่คือม่านไฟฟ้าด้านหลังของผมนะครับที่มันเปิดไม่ได้นะฮะก็เอามาซ่อม เฟืองกระจกที่ฝืดบางบาน และไอ้ลิ้นแลบอยู่ข้างหลังเนี่ยที่เปิดฝากระโปรงก็ไม่ทำงาน ก็เอามาให้ช่างตู่ซ่อมนะครับ ก็หลายอย่างเลยครับ ระบบ Central Lock มีเสียง ตัวเรือนไมล์ไม่ทำงานในเชิงของตัวเลขและนาฬิกานะครับ ช่างตู่ก็จบให้หมดเลยนะครับ
ทีมงานก็ดูมืออาชีพมากเลยครับ เขาคงผ่านรถ Benz รถยุโรปมาแล้วเป็นหลายพันคัน ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อาการของผมเนี่ยอยากจะให้มันจบเพื่อที่จะได้เอารถคันนี้ไปใช้ได้อย่างสมบูรณ์นะครับผม เรือนไมล์เนี่ยสำคัญมาก เพราะว่านาฬิกาเนี่ยผมอยากจะดูนาฬิกาได้จริงๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวเลขของการวัดระยะทางก็สำคัญนะครับ เรือนไฟต่างๆเนี่ยที่มันไม่เคยติดอย่างเช่น ไฟตรงสวิตช์บิดนะครับบิดเปิดไฟหน้านะหรือว่าตรงคันเกียร์นะครับหรือไฟเพดานบางจุดที่ไม่ติด โอ้สรุปก็คือทำหลายจุดเลย แต่ดีใจมากๆที่จบได้และทุกจุดสมบูรณ์เหมือนผมได้รถป้ายแดงเลยเนี่ยนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับรถคันนี้รอจดทะเบียนอยู่นะครับผมทีนี้เนี่ย ลิ้นแลบหลังนะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามัน เท่มากๆเลยอะ่ะแล้วก็หัวหมอนปรับนะครับ ด้านหลังที่เอนลงแล้วก็เอนขึ้นได้นะครับอันนี้ก็ควรจะมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าระบบของผมเฟืองมันไม่ดีเท่านั้นเองนะครับกระจก เคยมีปัญหาครับผมแฟนผมมาเปิดกระจกตอนฝนตกเพื่อจะหยิบของ นะครับปรากฏว่าเอากระจกขึ้นไม่ได้นะฮะน้ำก็เข้ารถเลยครับเรียบร้อยตอนนี้ซ่อมกับช่างตู่แล้วหูอย่างลื่นเลยอ่ะผมแบบดีใจมากเลยนะครับทุกบานเลยนะครับผม อีกส่วนหนึ่งนะฮะก็คือหน้าเรือนไมล์นะครับเรือนไมล์ตอนนี้นาฬิกาเดินแล้วตรงเป๊ะนะฮะบวกกับตัวเลข Odometer หรือว่าเลขกิโลนะครับก็หมุนแล้วเรียบร้อย ระบบไฟหน้าปัด 90 สุดๆสวยงามถูกใจผมมากเลยนะครับก็กับคุ้มค่านะครับราคาก็ไม่แพงนะฮะช่างตู่เน้นซ่อมนะครับไม่ได้เน้น เปลี่ยนนะครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเชื่อว่าก็กับฝีมือ ระยะเวลาที่รอแล้วก็มาตรฐานของแกเนี่ยผมถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ทีนี้ก็ไฟความสว่างโดยรวมซันรูฟผมเปิดปิดได้โอเคอยู่แล้วเพราะฉะนั้นส่วนนั้นก็ไม่ได้ไปยุ่งนะครับ เบาะเนี้ยมีมอเตอร์ตัวหนึ่งตายนะครับไม่สามารถยกขึ้นได้ช่างตู่ก็ซ่อมให้แล้วปรับขึ้นปรับลงเอ็นซ้ายเอ็นขวา12ทิศทางได้หมดนะฮะหัวหมอนตอนแรกมาก็ไม่ได้อีกตอนนี้ปรับขึ้นปรับลงได้แล้วโอ้โหมันสบายสุดๆไปเลยนะครับผม อีกหนึ่งจุดที่ช่างตู่เก็บให้นะครับซึ่งผมเองก็ไม่รู้นะแต่ว่าไฟที่บอกตัวเลขตำแหน่งเกียร์ของผมตอนแรกมันไม่ติดช่างตู่ก็เปลี่ยนหลอดให้เรียบร้อยแล้วติดเลยไฟสวยงามนะครับถูกใจมากๆเลยสำหรับภายในยุค 90 ที่ทุกอย่างสมบูรณ์นะครับสำหรับวันนี้นะครับ Fix My W126 ขอลาไปก่อนสำหรับตอนซ่อมภายในตอนหน้าเรามีเรื่องเครื่องเสียงมาอัปเดตกันเดี๋ยวเจอกันครับ